ได้แต่งตัวเป็นนางวันทองนะคะ นี่ ดูพุตานพุตานแต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นขุนแผนค่ะ
แม่แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นคนสวยค่ะ
เยี่ยมไปเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ
ใช่ อุ๊ยหัวขนตาจะรุนเห็นไหมคะ
นะ
ทุกคนว่าสวยไหม นี่คนข้างหลัง
พุตานสวยไหมพุตานสวย
คนขับรถค่ะ
พุตานสวยไหม
คุณตามสวยไหมคะ
ไหนฝึกแนะนำตัวหน่อย
เออ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิพาภาคำแตง ชื่อเล่นชื่อพุจีค่ะ วันนี้หนูแต่งตัวเป็นนางวันทองค่ะ
เป็นตัวแทนของชั้นอะไรคะ
ป สามทับหนึ่ง
พุตานเป็นตัวแทนของชั้นอะไรคะ
อนุบาลหนึ่ง
ไม่ใช่ เป็นตัวแทนของแม่เก๋ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเลยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
ใกล้ถึงเวลาขึ้นบนเวทีแล้วนะคะรู้สึกยังไงคะ
จะให้รางวัลอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้เพลงค่ะวันนี้ผอจะให้รางวัล
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
วันนี้ได้รับรางวัลอะไรด้วยอีกอย่างหนึ่งคะ
ให้เปิดตัวสักนิดหนึ่งนะคะ งาน
ระบายสี
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการแล้วค่ะ
ได้ที่เท่าไหร่คะ No. เพื่อนที่อยู่ในชั้นเรียนของตัวเองใช่ไหมคะ
มือนะคะ
โอ
พิม้พิลาไล
โอ้สวยทั้งคู่เลยนะคะ
เกือบเหลือเกิน นะคะ ขอเสียงปรบมือให้ชั้นป สาม เด็กหญิงนิพาภาคำแตงนางวันทองและอะไร เดี๋ยวครูให้สวยงามและถอยหลังไปนิดหนึ่งถอยหลังไปนิดหนึ่ง เลย นะขอเสียงเป็นกำลังใจให้เพื่อนหน่อยเลย โอ้โห ตอนนี้มันที่สุดครูเห็นจะเป็นชาละวันกับเจ้าเงาะคะแนนน่าจะที่ลุ้นถึง โอ้โหชาละวันเอวพลิ้วเหลือเกิน นะส่งเข้าประกวดโดย อ้าวไป แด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 ครูว่าด้านล่างน่าจะมันกว่าเดี๋ยวหันมามองทางนี้บ้าง ตอนนี้กรรมการเครียดเลยค่ะเพราะว่าเต้นกันดุ๊กดิ๊กไปหมดไม่รู้จะให้คะแนนที่ใครดีในเรื่องของชุดเอ่ยความสามารถเอ่ยกินกันไม่ลงจริงๆอีตอนแนะนำตัวลีลายังไม่ได้ขนาดนี้นะแต่ว่าตอนเต้นนี่ไม่ยอมกันเลย โอ้โห โอ้โหตอน ชาละวันคะแนนนำโด่แน่นอน จากลักษณะแล้วเป็นกิ้งก่าเขียวข้างโรงเรียน นะคะ โอ้โห ห้องคุณครูดวงฤทัยและคุณครูปิญญาห้องคุณครูสันติการว่าไงครูจิ้มว่าไง ตอนนี้เต้นไม่ออกแล้วนะครูอันมาลี เจ้าเงาะเจ้าเงาะ
เต้นแรงๆเต้นแรงๆเร็ว
มานี่ประกรณ์สุดสาคร
เร็วกระโดดเร็ว
หายจากไข้หวัดใหญ่ ตอนนี้เต้นไม่ออกเลยนะคะครูประจำชั้น มีอะไร support หรือเปล่า นะคะนักเรียนอาจจะหิวแม็กแดงแม็กเข่า นะคะมาอาจจะเต้นไม่ออก ช่วงนี้แต่ตอนนี้เจ้าเงาะเริ่มคันแล้วนะคะบอกว่าครูครับถ้าอีกไม่นานผมจะ
ก็คือตอนนี้คือดีดมากเลยเต้นตลอดเวลาเลยอ๋อโอเค น้องพลอย
นะคะกรรมการชาละวันหมดแรงแล้วเหรอคะ ชาละวันบอกหมดแรงแล้วครับครูหิวน้ำครับตอนนี้ออกจากถ้ำมานาน ร่างกายเริ่มจะแห้งนะคะตอนนี้ ให้พักผ่อนด้านข้างเวทีก่อนนะคะ พักผ่อนถ่ายภาพกันได้ก่อนนะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลการแข่งขันระบายสีนะคะและการแข่งขันวาดภาพ อนุบาลที่สู้ตายจริงๆเป็นครูมีสามร้อยคะแนนก็ไม่พอ วันภาษาไทยขนาดนี้กีฬาสีจะขนาดไหน โอ้โหสุดสาครโอ้โหคุณดูว่าขี่ม้ามาด้วยไม่ธรรมดา มาจากเกาะแก้วพิสดารตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง กว่าจะเดินทางมาถึงเก้าโมงโอ้โหตัดสินลำบากมากนะคะปีนี้
นี่ค่ะ รับรางวัล รางวัลชนะเลิศในการระบายสี
ต้องบอกว่ากรรมการหนักใจเหลือเกินนะคะ
อ้าว ทำไมคนนี้ไปรับด้วยล่ะคะ
เอาพุทจิพุทธานเข้าไปรับรางวัลด้วยนะคะโรงเรียนก็ไม่ได้มานะคะแต่ว่ารางวัลเราต้องรับนะคะเพราะว่าเราเป็นคนมีความสามารถรู้สึกว่าน่ารักเหลือเกินวันนี้ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะได้ข่าวว่าแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงคืนอ๋อไม่ใช่นะคะครูก็เวอร์ไป ไอ้ คันหัวแล้วไม่ได้เป็นเหานะเออแต่ว่าเป็นห่วงนะ โอ้ยเขินเหลือเกิน ใจเรียนแบบตัวละครชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ใครชนะดี ใครว่าปหนึ่ง ใครว่าปสอง และรางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่ชั้นป ป ป ปสามทับหนึ่งค่ะ ดาวทองและ พี่ขุนแผนและ นางพิมพิลาเหล่าพี่ขุนแผนโลนต่ำนะคะวันนี้ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย รางวัลรอยด้วย
ครั้งสุดท้ายค่ะ
ส่วนครูขอดมยาดมแป๊บ
นี่พุจีบเต้นอยู่บนเวทีนะคะนี่ คลิปนี้นะคะ เราต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ
นักเรียนที่ตำส้มตำไว้อย่าลืมมาเก็บเครื่องเคียงด้วยนะคะ
นี่อคุณแผนค่ะอคุณแผน สเต็ปไม่เบา
วันนี้สนุกสนานบุ๊กโรงเรียนชัยยกใหญ่ นะคะ
นี่คือรูปภาพที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ของเด็กหญิงนิพาพันธ์คำแตงหรือพี่พุจีบนั่นเองนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ